สวัสดีครับพบกับช่อง กกกามมิวสิคนะครับ เมื่อกี้เซียนอาร์ตกดบ่มีแฟตว่าซั่นว่านี่ครับเปิดเบิ่งครับมันมีขี้เกียจ บ่ได้ทำความสะอาดครับโดนแล้ว มีไก่ขี้เกียจพร้อม นี่เห็นบ่ถ่ายไม่ไก่ นี่ครับมีไก่ขี้เกียจสองสามหน่วย ซื้อมาโดนแล้วครับหลายปีแล้วประมาณเจ็ดแปดปีครับบ่เคยมีงานนะครับบ่เล่นเล่นกีตาร์บ่เก่ง นี่ครับ โอ้โหไข่เป็นหัวหัวเลย ก็อะไรดูทูไทยซื้อแล้ว ตัวนี้กีตาร์โปงครับแย่งมุมจับมาเหรอ บ่ค่อยได้ออกงานนะครับ ก็เพราะว่าเล่นบ่เก่ง ปัญหาคือเมื่อกี้ถอดสายออกแล้วมันบ่ออกครับ สายก็เลยขาด ว่าสิเงี้ยออกนี่แหละ เกิดปัญหาซะก่อน สายขาด ซื้อสายมาเส้นเดียวเยอะกว่าทีนี้ เล่นกีตาร์นี่บ่เคยเล่นจนสายขาดนะครับมีแต่ตอนเปลี่ยนแหละขาด กับตอนน้องๆเอาไปเล่น แล้วขาด ง่ายโพดอีกว่าทีนี้เอา จะจะจะออกเลย งานเขาแล้วทีนี้ สตอปไปก่อนนะสตอปไปก่อน ที่เฮ็ดกลางเอายัง เฮ็ดกลางคืนนี่คือมันใส่นะครับ มันเห็นแล้วมันคันแขวก็เลยอยากเฮ็ดซื่อๆ อือหือ แข็งแต่ว่า บ่ลงว่ะ โอ้มีหอดแมวนี่ครับนี่ขอแมวแล้ว มันเขามาได้เขามาได้แต่ออกบ่ได้
ถูมันแหละแต่มันไอ้นี่
คือถัดคือดับ
แฟลชหาย
คือคือดับ อ๋อ นี่ครับ หัว
โตหายครับ
อืม โอ้แข็งเถอะวะ เสื้อออกเลยวะ หืม บัสสิเบิร์ด สงพอ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้บ่
แค่นี้ก็แล้วครับวันนี้ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครับกับทีมงาน เพื่อเป็นการซื้อ ให้ใหม่นะครับแค่นี้แหละ